กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มาเข้าเรื่องกันนะคะทุกคนค่ะ อ่านายสีนี่ก็เป็นนายพราน นายสีนี่ก็อยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านอ่าน้อยๆดอกพี่น้องนะมาตั้ง รกรากใหม่ อ่าหมู่บ้านที่ย้ายออกมาจากอันหมู่บ้านใหญ่ นายสีนี่เป็นนายพราน มาเป็นเฮือนแรกเป็นหลังแรกในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ทุกคนเพิ่นก็สิมีเมียยายนำเนาะจ้ะเนาะ ยายนำนะคะบ่มีลูกนะคะในในสีกับยายนำนี่บ่มีลูก อ่าแต่ว่าในในสีนี่สิเป็นคนนั่นล่า ของป่าบ่ว่าสิเป็นไก่ป่าบ่ว่าสิเป็นงูเป็นหยังโอ้เพิ่นล่านี่เก่งขนาดเพิ่นเป็นนายพรานซ้ำบ่หนำเป็นคนที่มีวิชาอาคม ในสายขาวก็แม่นนะคะ ทุกคนสมัยแต่ก่อนเราก็สิรู้กันดีว่า คนสมัยแต่ก่อนเขาเจ้าก็นับถือสายขาวอ่า อ่าสายดำก็มีละแต่ว่าตาซีนี่ได้ครูดีครูบาอาจารย์ดีไปทางสายขาว อ่า สิเข้าป่าแต่ละเทื่อนี่ก็สิทำพิธีขอเจ้าป่าเจ้าเขาขอสัตว์ไปอยู่ไปกินก็สิเป็นการขอขมา อ่า ป่าเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะนายสีนี่เป็นคนเคารพนบน้อม อ่าไผบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่นะคะ ตาสีนี่ย้ำตลอดคำนี้ นางนำนี่ก็เป็นแม่ไม้อ่ามาได้ตาสี อ่าเป็นแม่ไม้เว้าง่ายๆก็เป็นมันนั่นละมาเอากับตาสีก็บ่มีลูกแล้วยายนำนี่ก็เป็นคนมัก ฮักเด็กน้อยหลายเจ้าของบ่มีลูกก็ไปเอาลูกไทบ้านมาเลี้ยง ชื่อนางกี้นะคะ นางกี้นี่เป็นเด็กน้อย อ่าเป็นตาฮักตาแพงหลายเฮ็ดให้ตาสีกับยายนำนี่ฮักแพงคัก ฮักแพงนางกี้นี่แฮง ตอนนี้นางกี้ก็อายุประมาณสิบปีแล้วกำลังเป็นตาแพงเนาะจ้ะเนาะหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ก็สิเป็นหมู่บ้านน้อยก็ทยอยมีคนเข้ามาอยู่นำเด้ อ่าแต่ว่าบ้านหลังแรกที่มาอยู่นี่ก็เป็นตาสีก็ยังนำนั่นละ ก็คนก็ทยอยเข้ามาอยู่เพราะเห็นมีคนอยู่ก็เลยมาบุกเบิกทางป่าทางหยัง อยู่ปลูกเรือน ทยอยกันเข้ามา ตอนนี้ก็เป็นหมู่บ้านสิบกว่าหลัง ยังบ่ได้เจริญคัก แต่มันก็มีเรื่องเล่าอยู่นั่นละอืม ในป่าในเขาก็สิมีเรื่องเร้นลับนะคะ ทุกคนอันนี้เราก็สิพอรู้กันอยู่เนาะ อ่าในป่าในเขาก็สิมีนางตะเคียนแน่ละ อ่าผีป่าเจ้าป่าเจ้าเขาแน่ละอ่า เทื่อนี้นายสีนี่เข้าป่านะคะ นายสีนี่เข้าป่าแล้วไปเจอต้นไม้ตะเคียนต้นหนึ่ง อ่าต้นไม้ตะเคียนต้นนี้ก็ล้ม แต่เขาเอิ้นว่าตายพ่ายล่ะ ล้มลงแล้วก็ตาย อืม ล้มลงก็ตายด้วยพายุหรืออิหยังก็เว้าไป แต่ว่าต้นใหญ่ อ่า ล้มลงแล้วตาสีนี่เป็นคนที่แบบ อ่า บ่ บ่ บ่ค่อยย้านหยัง เพราะว่าเจ้าของมีวิชาอาคมก็บ่ลบหลู่ ไปยามใดก็สิ อั่น กราบไหว้ อ่า ขอ อ่า ทางเบิกทางหากับข้าวกับน้ำพวกสัตว์ป่าให้ได้อยู่ได้กิน อ่า ตาสีก็ได้สมมุ่งมา่ปรารถนา พอไปเจอต้นไม้ตะเคียนล้มลงแล้วนะ ตาสีก็เลยไปขอโชคขอลาภนะคะ ขอกับเจ้าแม่ตะเคียน เพราะว่าตาสีนี่เบิ่งออกเลยว่าต้นไม้ต้นนี้มันผิดแปลกแหวกแนวไปกับต้นไม้ต้นอื่น อ่า นอนล้มลงไปแง่งจั่งซี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกับแม่นละ อืม มันมีหยังสิ่งสู้อยู่ทางใน เพราะว่าตาสีเป็นคนมีวิชาอาคม ก็เลยเข้าไปทำการขอหวย อืม ขอหวยนางตะเคียนนี่ก็ใจดีแฮง อืม ฮู้ว่าตาสีนี่เป็นคนดีอยู่คนหนึ่ง ก็เลยให้ไป ตาสีนี่ก็เอาไป บาดนี้เอาไปแล้วไปซื้อเลขซื้อเบอร์ อืม แต่ก่อนก็บ่ อ่า แต่ก่อนก็เล่นหวยใต้ดินเฮานี่ละ ก็ไปซื้อนะ โอ้ ถูก ได้เงินบ่แม่นน้อย ก่อนที่สิขอกับ คันแม่นได้โชคได้ลาภ ตาสีก็เคยเว้ากับนางตะเคียนว่าสิมาเซ่นไหว้นะคะ เอาเป็ดเอาไก่มาเซ่นไหว้ บาดนี้ตาสีไปแล้วถูกรางวัล มื้อใดก็ว่าสิมาก็บ่ได้มา อืม นางนำนี่ก็พาตาสีไปซื้อของซื้อหยังเข้าบ้านเข้าหยัง อ่า ตาสีนี่ก็เลยว่าสิมากราบขอเซ่นไหว้นางตะเคียน มื้อใดก็บ่ได้มาจักเทื่อ มื้อนั้นตาสีเลยฝัน ตาสี เจ้าว่าสิไปบนแก้บนข้อย เจ้าถูกเลขแล้วเจ้าก็บ่ไป ทีนี้ข้อยสิมาหักคอเอาลูกสาวเจ้าเด้อ ว่าซั่นว่ะ ตาสีลุหุนหันพลันแล่นลุกขึ้นทางหงาย เหลียวไปเห็นนางตะเคียนตาแดงจึ้งกึ้งอยู่ว่าซั่นว่ะ ผมยาวสยายมาทางหน้าต่าง อ่า ตาสีฮู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่บ่ดีแล้ว อืม ก็เลย อ่า ชักมีดออกมา สวดคาถาอาคม ขับไล่นางตะเคียน นางตะเคียนนี่ อ่า ได้ยินเสียงคาถาอาคมแล้วก็มีดของนายสี ย้านแฮง เพราะว่าคาถาอาคมของนายสีนี่มีมนต์ขลังแฮง ก็เลยกรีดฮ้องออกไปอย่างแฮงๆหนีกระเจอะกระเจิงเข้าไปในป่านางตะเคียน ที่นี่นางตะเคียนก็เลยว่าอาฆาตแค้นตาสีรุนแรงขนาดเลย มีความอาฆาตพยาบาทจอบที่สิเอาลูกสาวตาสีอย่างแรงกล้านะคะ บาดนี้นางกี้นี่กำลังเป็นสาวน้อย ไปโรงเรียนกับหมู่กับพวก นางตะเคียนก็เลยจอบที่สิเอาอยู่เรื่อยๆ ได้จังหวะนะคะ ผ่านนางกี้ผ่านมาทางป่า ทางนางตะเคียนอยู่กับหมู่ จู่ๆก็บ่รู้ว่านางกี้เป็นหยังล้มฟุบลง หมู่ก็ อ่ ใจหายกันไป อ่า อ่าเฮ็ดให้นางกี้นี่ อ่า ตื่นขึ้นมา อืม ตื่นขึ้นมาจากที่ว่าสลบไสลไปก็บ่มีทีท่าว่าจะตื่น อืม นางกี้นี่หมู่ก็เลยเอามือไปบายหูดังเบิ่ง อ่า ว่ามีลมหายใจบ่ บายจั่งใดก็คือเก่า เป็นบ่มีลมหายใจก็แสดงว่านางกี้นี่ตายแล้ว หมู่ก็เลยฮ้องไห้แล่นไปหาพ่อนายสีกับนางนำ นายสีนี่ฮู้เลยว่าลูกสาวตาย อ่า วิญญาณของนางกี้ถูกนางตะเคียนเอาไปอยู่นำ โดยที่นายสีนี่ช่วยลูกก็บ่ได้เลยนะคะ อืม เพราะว่า อ่า นางตะเคียนที่อยู่ของนางตะเคียนก็มีมนต์ขลังคือกัน ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในป่า นายสีบ่กล้าที่สิเข้าไปเลย เพราะว่าเจ้าของผิดสัญญา อ่า ที่ว่าสิไป อ่า เซ่นไหว้ ไป อ่า เขาเอิ้นว่าไป อั่น เซ่นไหว้ อ่า ไปแก้บนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็สอนให้รู้ว่านะคะทุกคน อืม อันใดที่เราเคยเอ่ยวาจาออกไปแล้ว เราบ่ไปเฮ็ดตามคำเว้าคำจา สิ่งที่เหนือธรรมชาติมันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะทุกคน อันนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของตาสีกับนางตะเคียนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ